หากคุณ ต้องการจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้น ด้วยการใช้ self-talk การ affirmation หรือการโปรแกรมจิต มันจะไม่ได้ผลเลย หากคุณไม่ได้ปรับสภาวะอารมณ์ของคุณ ให้อยู่ในสภาวะอารมณ์ที่มีความสุข หรือความสบายใจ คำพูดเหล่านั้นจะไม่สามารถเข้าไปสู่จิตใต้สำนึกของคุณ เพื่อดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาให้เกิดขึ้นได้ มันจะอยู่แค่ในสมองและความทรงจำของคุณเท่านั้น คลิปนี้ได้ถูกออกแบบมา เพื่อช่วยให้คุณเข้าสู่สภาวะอารมณ์ที่สามารถลงสู่จิตใต้สำนึกได้ และให้คำพูดต่างๆเกิดผลลัพธ์เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้น ด้วยการทำสมาธิ และ พร้อมกับการใส่บทสั่งจิตลงสู่จิตใต้สำนึก ในสภาวะอารมณ์ที่สามารถเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกได้ วิธีการง่ายๆก็คือ ให้คุณหาสถานที่ที่คุณสามารถอยู่เงียบๆตามลำพังได้ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ให้คุณนั่งในท่าที่สบาย จะนั่งบนเก้าอี้ หรือจะนั่งขัดสมาธิแบบนั่งสมาธิเลยก็ได้นะคะ หายใจเข้าออกช้าๆลึกๆทำสักสองสามครั้งหรือมากกว่านั้นก็ได้ ให้ร่างกายของคุณรู้สึกผ่อนคลาย หลังจากนั้น คุณจะต้องหลับตาตัดการเชื่อมต่อทั้งหมด จากคนสัตว์สิ่งของ ละทิ้งความคิดทั้งหมด เมื่อคุณหลับตาคุณจะเห็นความคิดคุณได้ชัด ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ในบางครั้งคุณจะสั่งไม่ได้ให้คุณหยุดคิด แต่ให้คุณฝึกฝน ตั้งใจฝึกฝนนะคะ ก็คือให้คุณ ดึงความคิดของคุณ ให้กลับมาตามลมหายใจเข้าออกช้าๆ หายใจเข้า หายใจออก ให้คุณตามลมหายใจเข้าออกช้าๆ ช้าๆ ทำไปสัก สามถึงห้า ครั้งนะคะ ตามลมหายใจเข้าออก หลังจากนั้น ให้คุณคิดถึงเหตุการณ์ ความรู้สึก ที่คุณเคยมี ความสุขในอดีต ที่คุณเคยประสบพบมา อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่คุณ ได้อยู่กับลูก หรือกับสามีภรรยา กับคุณพ่อคุณแม่ ได้ทานอาหารร่วมกัน ได้ไปท่องเที่ยวด้วยกัน หรือได้ไปทำบุญด้วยกัน อารมณ์และความรู้สึกนั้น ที่คุณเคยประสบผ่านมาให้คุณดึงความรู้สึกนั้นกลับมา หรือคุณจะเล่นกับหมาแมวก็ได้นะคะ ความรู้สึกที่คุณรู้สึกสบายใจ ค่อยๆนึกภาพนั้นนะคะ ค่อยๆนึกภาพความรู้สึกนั้นกลับมาค่ะ คุณยิ้ม คุณมีความสุข กับคนที่คุณรัก คุณมีความสุขกับคนที่คุณรัก คุณรู้สึกอย่างไรในตอนนั้น คุณยิ้ม คุณหัวเราะ มีใครอยู่ในภาพความรู้สึกนั้นของคุณบ้าง จงดึงกลับมาค่ะ ความรู้สึกดี ความรู้สึกมีความสุข คุณยิ้ม หัวเราะ ปล่อยห้วงอารมณ์นี้ไปสักครู่นะคะ ให้ไหลเข้ามา ให้ไหลเข้ามา ช้าๆ ช้าๆ ในความรู้สึกของคุณ ให้ไหลเข้ามาท่วมท้นหัวใจของคุณ ให้หยุดทั่วร่างกายของคุณ คุณรู้สึกมีความสุขมาก ที่คุณได้อยู่กับสิ่งนั้น บุคคลนั้น สถานการณ์นั้น คุณรู้สึกดีจังเลย คุณรู้สึกดีจังเลย คุณรู้สึกรัก คุณรู้สึกสบายใจ คุณรู้สึกมีความสุข คุณคิดถึง คนคนนั้น คุณคิดถึงเหตุการณ์นั้น มีความสุขจังเลย รู้สึกสบายใจจังเลย ยิ้ม คุณยิ้มที่มุมปากค่ะ ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มค่ะ รู้สึกดี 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 รู้สึกมีความสุข ต่อไป คำพูดต่อไปนี้จะเป็นคำพูด ที่จะทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึกดี เป็นคำพูดที่ทรงพลัง เป็นคำพูด ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีงาม จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ให้มีความมั่งคั่งร่ำรวย คุณจงบอกกับตัวคุณเองว่า วันนี้ เป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวันของฉัน เป็นวันที่ฉันมีพลัง และสดชื่นแจ่มใส ฉันยินดีเปิดรับโอกาสดีๆ ให้เข้ามาในชีวิต โดยไม่ขัดขืน ฉันปล่อย ให้ความรู้สึกแช่มชื่น เกิดขึ้นในหัวใจของฉัน ฉันโอบรับเอาพลังงานรอบตัว ที่เป็นพลังงานแห่งความรัก ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งเหลือเฟือ ไหลเข้ามาในหัวใจของฉัน ฉันพร้อมรับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในวันนี้ ฉันขอบคุณความรู้สึกดีๆที่ฉันได้รับจากจักรวาล จากพระผู้สร้าง อันมีความรักความเมตตาต่อทุกคน ฉันปล่อยให้ความรัก ความสุข ความสงบ ไหลผ่านเข้ามาในชีวิตของฉันแล้วในตอนนี้ ฉันปล่อยชีวิตให้ขับเคลื่อนไปด้วยความสบายใจ ความเบิกบานใจ ความสนุกสนาน ความมีชีวิตชีวา ฉันมุ่งมั่น ในการทำให้ตัวเอง อารมณ์ดี เบิกบานใจ และสงบใจ กับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ฉันเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง ฉันพร้อมเปิดรับความสุขให้เข้ามาในชีวิตของฉัน เพราะฉันรู้ว่าฉันเป็นคนเดียวที่สามารถทำทุกสิ่งได้ ฉันเป็นคนที่คิดบวกและเห็นคุณค่าของการขอบคุณ ของการสำนึกรู้คุณ ชีวิตของฉันเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ฉันเป็นหนึ่งเดียวในจักรวาล ฉันมีชีวิตที่ดีเลิศ และทรงคุณค่าต่อโลกใบนี้ โลกใบนี้ดีขึ้นเพราะมีฉัน แสงตะวันของเช้าวันใหม่ มันทำให้ฉันมองเห็น ทุกความเป็นไปได้อันไม่สิ้นสุด เห็นทุกสรรพสิ่งของชีวิต สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ทุกอย่างมีมากมายเหลือเฟือสำหรับทุกคน ชีวิตคือของขวัญ และฉันรู้สึกขอบคุณทุกช่วงเวลาของชีวิตที่ผ่านพ้นมา และที่กำลังดำเนินต่อไปในทุกวินาที ฉันค้นพบว่าความสุข และการสำนึกรู้คุณ เป็นสิ่งที่เรียบง่ายและทรงพลังมาก ฉันจะดำรงอยู่ในพลังงานนี้ให้มากที่สุดในแต่ละวัน ฉันรู้สึกขอบคุณประสบการณ์ทั้งหมดในชีวิตของฉัน ขอบคุณสำหรับโอกาสดีๆที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ที่อยู่รอบๆตัวฉัน ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ที่อยู่รอบๆตัวฉัน ขอบคุณพลังชีวิตและจิตวิญญาณที่เติบโตขึ้น ขอบคุณพลังชีวิตและจิตวิญญาณที่เติบโตขึ้น ฉันขอบคุณความรัก ความเมตตา ความปรารถนาดีที่อยู่รอบๆตัวฉัน ฉันชื่นชมความสวยงามในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณ ความสะดวกสบายในที่อยู่อาศัยของฉัน ที่ฉันได้อยู่ในที่ที่ปลอดภัย อากาศดี ผู้คนเป็นมิตร ฉันขอบคุณชีวิตที่เรียบง่ายของฉัน ที่ดำรงอยู่ในสภาวะจิต สุข สงบ เบา โล่ง สบาย ทั้งร่างกายและจิตใจ และจิตวิญญาณ ฉันขอบคุณอดีตที่ผ่านมา ทำให้ฉันได้เกิดปัญญา ขอบคุณทุกประสบการณ์ที่ผ่านมา ทำให้เกิดความเข้มแข็ง ขอบคุณทุกอุปสรรคและความทุกข์ยากในชีวิตที่ผ่านมา ที่ช่วยผลักดันฉันสู่ความยิ่งใหญ่ในวันนี้ ขอบคุณจิตวิญญาณของฉัน ที่ปลุกฉันให้ตื่นจากความฝัน และนำทางให้ฉันได้พบกับความสุขสงบแท้ในปัจจุบัน ขอบคุณพลังงานที่มองไม่เห็นในตัวฉัน ที่เป็นพลังงานขับเคลื่อนตัวฉัน มีชีวิตอยู่ ได้รับสิ่งที่ดีงาม ขอบคุณสำหรับชีวิตของฉัน ที่เปรียบเสมือนของขวัญแห่งเช้าวันนี้ ที่จักรวาลมอบให้ฉัน ฉันมีพลังแห่งความสำเร็จทางการเงิน ฉันมีพลังแห่งความสำเร็จทางการเงิน ฉันชอบดึงดูดเงิน ฉันทำเงินได้ทุกที่ทุกเวลา ฉันชอบดึงดูดเงิน ฉันทำเงินได้ทุกที่ทุกเวลา รายได้ของฉันเกินความคาดหมายของฉันอยู่เสมอ รายได้ของฉันเกินความคาดหมายของฉันอยู่เสมอ ความมั่งคั่งร่ำรวย ทำให้ฉันมีพลังในการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ความมั่งคั่งร่ำรวย ทำให้ฉันมีพลัง ในการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ยอดเงินในบัญชีธนาคารของฉัน เพิ่มขึ้น และเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน ยอดเงินในบัญชีธนาคารของฉัน เพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน เงินอยู่รอบๆตัวฉัน เงินอยู่รอบๆตัวฉัน เงินหาทางมาหาฉัน ในทุกๆวัน เงินหาทางมาหาฉันในทุกๆวัน มันง่ายมากสำหรับฉัน ที่จะรับเงินล้านเงินหลายๆล้าน มันง่ายมากสำหรับฉัน ที่จะรับเงินล้านเงินหลายๆล้าน เงินไหลมาหาฉันอย่างเป็นอิสระและตลอดเวลา เงินไหลมาหาฉันอย่างเป็นอิสระและตลอดเวลา ฉันสามารถจัดการกับเงินก้อนใหญ่ได้อย่างราบรื่น ฉันสามารถจัดการกับเงินก้อนใหญ่ได้อย่างราบรื่น ฉันชาญฉลาดในการตัดสินใจทางการเงินเสมอ ฉันชาญฉลาดในการตัดสินใจทางการเงินเสมอ ฉันเห็นภาพความมั่นคงทางการเงินของฉันชัดเจน ฉันเห็นภาพความมั่นคงทางการเงินของฉันชัดเจน เงินทั้งหมดที่ฉันมี ทำให้ฉันมีความสุขมาก เงินทั้งหมดที่ฉันมี ทำให้ฉันมีความสุขมาก ทุกๆวันเป็นวันที่ดีและยอดเยี่ยมเสมอ ทุกๆวัน เป็นวันที่ดีและยอดเยี่ยมเสมอ ฉันคู่ควร เป็นผู้มั่งคั่งและเจริญรุ่งเรือง ฉันมีความสุขง่ายอย่างไร้เงื่อนไข เงินจึงหลั่งไหลมาหาฉัน ฉันคือพลังงานแห่งความโชคดี ฉันมีความสุขง่ายอย่างไร้เงื่อนไข เงินจึงหลั่งไหลมาหาฉัน ฉันคือพลังงานแห่งความโชคดี ฉันคู่ควรเป็นผู้มั่งคั่งและเจริญรุ่งเรือง ฉันคู่ควรเป็นผู้มั่งคั่งและเจริญรุ่งเรือง ฉันเป็นคนโชคดี มีเงินเข้าตลอดเวลา ฉันเป็นคนโชคดี มีเงินเข้าตลอดเวลา ฉันมีเงินเข้าทุกๆวัน ฉันร่ำรวยขึ้น ฉันมีความสุขขึ้น ฉันมีเงินเข้าทุกๆวัน ฉันร่ำรวยขึ้น ฉันมีความสุขขึ้น